ก่อนที่ผมจะส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับ ระบบเกียร์นะครับ เครื่องช่วงล่างต่างๆนี่นะครับ ผมจะลงมือเช็คด้วยตัวเองเลยนะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ขอสะพานขอสะพานขอสะพาน นี่ครับโดนเลยครับ เป็นไงนะท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่า เอาง่ายว่าถึงจะเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ผมบอกเลยว่าช่วงล่างนะครับ โคตรดีเลย ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเซลอาร์ตนะครับ วันนี้นะครับเซลอาร์ตมีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ เป็นรถ MITSUBISHI PAJERO 2.5 GT นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็นตัวขับสี่นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ขับสอง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้มีอะไรโดดเด่นและมีดีอย่างไรบ้างนะครับ ไปเลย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 ครับผมเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเลยก็ คงความเป็นเอกลักษณ์ครับ ก่อนที่เป็น minor change หรือว่าจะเปลี่ยนโฉมนะครับ ไฟใหญ่หน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะท่านผู้ชมเห็นไหมใสๆนะครับท่านผู้ชมนี่ใสๆมีที่ล้างไฟใหญ่หน้านะครับ ตรงนี้ จี ที ต้องมีตรงนี้นะครับ ถึงจะเรียกว่า จี ที แท้ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับท่านผู้ชมนี่ตะแกรงในกันชนนะครับ คิ้วนะครับ หรือว่ากระจังหน้าเป็นโครเมียมเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมบอกเลยว่าสวยงามนะครับ ด้านข้างนะครับ เขาเป็นขับสี่นะครับ เขาก็จะมาด้วยล้อออฟโรดนะครับ ยาง all terrain นะครับ ผมบอกเลยว่าดอกนี่ใช้ได้ยาว แม็กนี่สวยๆเลยครับ แม็กใหม่เลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมดูแล้วสวยๆเลยนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับ เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชม เขาจะมาด้วยยางครับสองหกห้านะครับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับนี่ผมบอกเลยว่ายางนี่ใช้ได้ยาวนะครับ สายลุยนะครับเหมาะเลยครับตัวนี้นะ ช่วงล่างนะครับท่านผู้ชม ช่วงล่างเดิมๆนะครับนะสวยงามเลยไม่รั่วไม่ซึมนะครับเลี้ยวไม่ดังแน่นอนนะครับท่านผู้ชม บันไดข้างนะครับ พร้อมราวหลังคานะครับท่านผู้ชมมา บอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ ช่วงล่างดีแน่นอนนะครับนี่ดูผมโยกให้ดูนะครับผม เรามาดูทริคของผมนะครับทริคของผมก็คือว่าการดูเม็ดอาร์คอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมนี่ โหโคตรใหม่เลย นี่เม็ดอาร์คผมนี่ ผมบอกเลยนะครับรถคันนี้นะครับเข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาใหม่เอง เข้าได้สองวันนะครับตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ สภาพนี้เลยครับท่านผู้ชมโหสวยงามมากเลย นี่นะใครเห็นต้องชอบแน่นอนครับ สีนี้ก็สีแบบว่าสว่างสว่างนะครับ สีไม่ อึนทึนนะครับ ไม่มืดแน่นอนนะครับนี่เป็นไงเม็ดอาร์คนี่ผมบอกเลยว่า สวยงามแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดเลยนะครับท่านผู้ชม บอกเลยโห สวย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 เลยสวยเลยนะ ด้านท้ายนะครับนี่ด้านท้ายผมบอกเลยว่านะครบอ่ะนะนี่ครบเลย มี park sensor มาให้นะครับท่านผู้ชม park sensor มาให้เลยตรงนี้โอ้ กาบใต้กันชนไฟทับทิมซ้ายขวานะครับท่านผู้ชม ก้านปัดน้ำฝนท้ายนะครับสปอยเลอร์นะครับ โอ้โห ไฟเบรกนะครับที่ติดกับตัวถังกับติดกับฝาท้ายโลโก้ต่างๆนะครับบอกว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับยี่ห้ออะไรนะครับโอ้โห สวยอ่ะสวยงามเลยนี่ครับ มาดูด้านท้ายกันดีกว่านี่ด้านท้าย นี่ครับรถเดิมหน้าเดิมดูกันอย่างไรดูที่หัวน็อตครับผมท่านผู้ชมนี่หัวน็อตเม็ดอาร์คนี่ครับอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับน็อตนี้ไม่มีการขันเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้สวยงามเลยครับ โอ้ใหม่กิ๊บเลยครับผมเห็นแล้วเนี่ยภายในเนี่ยด้านหลังเนี่ยใหม่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม ด้านท้ายเปิดฝาท้ายแล้วมีอะไรบ้างอ่านี่ ตัวนี้คือ ที่เก็บอุปกรณ์นะครับพวกแม่แรงนะครับพวกบล็อกถอดล้อต่างๆนะครับตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้ ท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะแตกต่างกว่ารุ่นอื่นๆนะรุ่นพวกโตโยต้าหรือว่าอีซูนะครับถ้ามันมันจะใช้ขันตรงนี้นะครับเห็นไหมนึกภาพออกไหมครับท่านผู้ชมนึกภาพตามเลยแต่ Mitsubishi นะครับเขาจะปรับเปลี่ยนนะครับ โดยการย้ายนะครับที่ขันอะไหล่มาอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม ตรงนี้ครับผมเราใช้บล็อกถอดล้อขันได้เลยนะครับตรงนี้มันจะง่ายและสะดวกสบายกว่าพวกโตโยต้านะครับหรือว่าพวกอีซูนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่านี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ Mitsubishi นะครับมาตรงนี้เลย เป็นไงล่ะตรงนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตการพับเบาะแฟลตราบให้ท่านผู้ชมดูอ่า ไหนๆเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูการพับเบาะเลยครับนี่ครับเราดึงตรงนี้เลยดึงตรงนี้นะครับดึงสลักตรงนี้เนี่ยให้เบาะตรงนี้มันพับ พับไปข้างหน้ามันจะพับไปข้างหน้านะครับท่านผู้ชมเห็นไหม แล้วเราก็มาดึงสลักตรงนี้ครับเบาะมันก็จะพับไปตรงนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ อีกทีนึงครับอีกตัวนึงตรงนี้เหมือนกันดึงเหมือนกัน ไปปุ๊บ อ่านี่ปุ๊บปุ๊บ นี่ครับเพื่อนผู้ชม การพับเบาะแฟลตราบนะครับให้มีพื้นที่ในการวางของทำอย่างนี้ครับสะดวกสบายมากเลย เป็นไงล่ะท่านผู้ชมโห ท่านผู้ชมคงจะอยากได้คงอยากจะสนใจรถคันนี้แล้วนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันตอบโจทย์แน่นอนนะครับท่านผู้ชมอ่ะเราไปดูด้านข้างต่อเลยดีกว่านะด้านท้ายเรียบร้อยแล้วดูด้านข้างเลย นี่คัสซีนี่ครับท่านผู้ชม ไม่เป็นสนิมเลยนะครับ สวยๆเลย เม็ดอาร์คของเราอีกเช่นเคยนี่ โอ้โห ไม่มี เม็ดอาร์คนี่เดิมๆทุกจุดเลยอ่ะโอ้โหท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม หาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนรีบๆเลยนะครับตรงนี้รีบๆเลย สวยงามจริงๆเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่ครับผม อ่าสวยๆเลยครับท่านผู้ชมนี่ โอ้โห เรามีให้ท่านผู้ชมเลือกอยู่ สี่ห้า คันนะครับ รุ่นรุ่นนี้เลย MITSUBISHI PAJERO โฉมนี้สามคันแล้วก็โฉมใหม่เลยสองคันนะครับท่านผู้ชมอ่าเป็นไงล่ะท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าสีเรียบร้อยแล้วด้านท้ายเรียบร้อยแล้วเม็ดองเม็ดอาร์คเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันดีกว่าว่าในห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนไปรับชมกัน ครับท่านผู้ชมผมเปิดฝาโปรงมาหน้ามาแล้วนะครับผมบอกเลยว่า รถมันเป็นรถเดิมๆเลยครับรถเดิมๆเลยนี่ท่านผู้ชม อ่านี่คานเดิมเลยคานเดิมเลย หัวน็อตนะครับหัวน็อตนี่มีการขันนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมมีการขันนี่เห็นไหมการขันแน่นอนนะครับแต่ผมกล้าการันตีนะครับท่านผู้ชมรถคันนี้ไม่ใช่ตัว Z นะครับรถไม่ใช่ตัว Z แน่นอนรถคันนี้มันเหมือนกับว่า มีการเคลมสีเคลมประกันนะครับก็เลยเอาไปทำสีให้ท่านผู้ชมนะครับเราไม่ได้ขายรถตามสภาพนะครับท่านผู้ชมอ่ะ เรามาฟังเลยเรามาดูเลยนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้ครับเป็น Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดห้า GT นะครับคันนี้นะครับมาด้วยแรงม้านะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้านะครับตัวนี้เป็นขับสี่นะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยนะว่าตัวเนี้ย เครื่องดีนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะสำหรับรถครอบครัวที่กำลังหารถครอบครัวอยู่นะครับผมแนะนำเป็นคันนี้อีกรุ่นหนึ่งเลยป่ะ เราดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่าว่าในห้องโดยสารจะสวยขนาดไหนไปรับชมกันครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปทดลองขับรถกันนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร แถวที่หนึ่งแถวที่สองก่อนนะครับว่าเข้ามาแล้วนะครับความรู้สึกจะเป็นอย่างไรครับมีออปชันอะไรบ้างนะครับผมบอกเลยว่าเปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับภายในของ Mitsubishi Pajero คันนี้ครับเป็นโทนสีเบจนะครับท่านผู้ชมเบาะหนังสีเบจนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับท่านผู้ชมทั้งคนขับและคนนั่งนะครับตรงนี้แผงประตูก็เป็นสีเบจนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ท็อปสุดนะเป็นไงล่ะเข้ามาแล้วนะครับผมบอกเลยนะความรู้สึกนะครับ วิสัยทัศน์ต่างๆนะครับโอเคเลยครับท่านผู้ชมนะเพราะมันเป็นรถ พี พี วี นะครับวิสัยทัศน์ด้านหน้านี่ไม่เป็นอุปสรรคเลยสบายหูสบายตาเลยนะครับผมบอกเลยว่า โอเคเลยนะด้านหน้าของผมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับผมบอกเลยว่า ออปชั่นมาเต็มนะครับนี่พวงมาลัยสามก้านนะครับ multifunction cruise control paddle shift ผมบอกเลยว่ามาเต็ม ออปชั่นมาเต็มเลย หน้าจอนี่หน้าจอเป็นไงหน้าจอ touch screen เจ็ดนิ้วท่านผู้ชม ระบบแอร์แอร์ auto นะครับ เครื่องเล่นนะครับมีทั้ง อ่าเขาเรียกว่า ซี ดี หรือว่า touch screen แล้วก็นี่เป็นเครื่องเล่นหนึ่งดินยี่ห้ออัลพายด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าใครที่ได้รถคันนี้ไป ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับเพราะรถมันสมบูรณ์แบบน่าใช้งานพร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ผ้าหลังคานี่ใหม่ๆเลยครับ เป็นขุยนิดหน่อยแต่ไม่ใช่อุปสรรคในการใช้งานอยู่แล้วนี่ครับผมม่านบังแดดโอ้โหกิบกิบเลยนะท่านผู้ชมนี่ระบบไฟนะครับทุกดวงติดทุกดวงนะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่า คันนี้คุ้มนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ เกียร์ออโต้ นี่ four wheel นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมานะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีนี่แล้วเข้าแขนนะครับ ช่องเก็บของนะครับ ตรงนี้เห็นไหมที่วางแก้วนะครับท่านผู้ชมนี่ช่องเสียบ power outlet นะครับนี่เห็นไหมช่องเสียบ power outlet ก็มี ตัวนี้เป็นปุ่มสวิตช์เปิดแอร์หลังนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีสองตู้นะครับมีตู้หน้าและตู้หลังนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมนี่เห็นไหม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ผมบอกเลยว่านะ เขาใช้งานมาแค่ หนึ่งแสน แปดหมื่นหกพันสามร้อยสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ นี่ท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมสังเกตง่ายๆเลยนี่ครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ four นะครับ ขับสี่นะครับ ออโต้ four นะเขาก็จะมีไฟบอกตำแหน่งว่า อ่า ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งขับสอง ถ้าเราเข้าเกียร์ไปก็จะเป็นตำแหน่งขับสี่นะครับ ตรงนี้น่านี่ท่านผู้ชมเห็นไหม ขับสี่แล้วครับท่านผู้ชม ขับสี่แล้ว เห็นปะ รถคันนี้เอาง่ายว่าก่อนที่ผมจะส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับ ระบบเกียร์นะครับ เครื่องช่วงล่างต่างๆนี่นะครับ ผมจะลงมือเช็คด้วยตัวเองเลยนะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ผมบอกว่านี่รถคันนี้นะครับอ่าพับไฟฟ้านะครับ กระจกนี่พับไฟฟ้าด้วย เป็นไงล่ะโอ้โหสวยงาม อุปกรณ์ต่างๆ ครบครัน นี่ คิ้วนี่เป็นคิ้วโครเมียมตรงแผงประตูทั้งสี่บานเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ผมบอกเลยว่าคันนี้ ออปชั่นครบนะครับ ออปชั่นครบเลยอ่าเป็นไงล่ะ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูห้องโดยสารแถวที่สองนะครับ ว่าเข้าไปแล้วความรู้สึกจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยปะครับท่านผู้ชมนี่ผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่านะครับ ความรู้สึกนี่สะดวกสบายเลยรู้ไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะเพราะอะไรสิ่งอำนวยความสะดวกของมีมาครบนะครับ ภายในเป็นโทนสีเบจนะครับโอ้โห เข้ามาแล้วไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยนะเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชม ตรงนี้อ่ะแป๊บนึงนะผมจะอ่าเบาะนี้มันสามารถปรับเอนไปข้างหลังได้อีกนะครับ โอ้ดีอ่ะดีอ่ะนี่ครับตรงนี้ก็จะมีจอทีวีมาให้อีกนะครับท่านผู้ชม จอทีวีเนี่ยมันก็จะลิงก์จาก เครื่องเล่นตรงคอนโซลหน้ามาตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชม ทุกอย่างนะครับก่อนส่งมอบอ่ะผมต้องมีการตรวจสอบด้วยตัวเองนะครับ ว่ารถมันพร้อมใช้งาน นะครับ ตรงนี้นะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าอันนี้มันใช้ไม่ได้ ผมก็ต้อง เปลี่ยน ให้มันใช้งานได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าซื้อรถไปแล้วรถไม่ใช่ราคาบาทสองบาทนะครับ รถราคาเป็นหลายแสนอยู่ ผมก็ต้องทำให้ท่านผู้ชมนะครับ ใกล้เคียง หรือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับท่านผู้ชมนะอ่าเป็นไงล่ะ เดี๋ยวเราไปดูการขึ้นลงนะครับ ห้องโดยสารแถวที่สามกันนะครับ ว่าจะขึ้นลงสะดวกสบายไหมจะขึ้นลงลำบากไหมนะครับ แต่ตอนนี้ผมอะพับเบาะ ไว้อยู่ ผมพับเบาะไว้อยู่นะครับเห็นปะ เดี๋ยวผมจะเอาเบาะขึ้นนะครับเอาเบาะแถวที่สามขึ้นแล้วผมก็จะเข้าไปนั่งอ่าเข้าไปนั่งแล้วความรู้สึกจะเป็นอย่างไรมันจะอึดอัดไหมเดี๋ยวเราไปรับชมกันไปตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมกำลังเอาเบาะแถวที่สามขึ้นนะครับ นี่ครับผมดึงขึ้นมาอย่างนี้ครับผมท่านผู้ชมนะ ดึงขึ้นมาแบบนี้ อ่าปุ๊บมันก็จะพับไปอย่างนี้เบาะนะครับผมเอาขึ้นลงเลย นี่ครับท่านผู้ชมนะเป็นแถวที่สามแล้ว นี่ครับผมก็จะเหยียบเนี่ยครับ บันไดข้างขึ้นมานะครับ บันไดข้างขึ้นมา แล้วก็เข้ามานั่งตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่านะโห นี่ ขึ้นลงสะดวกสบายครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองให้ดูว่า มันจะ นี่ นะ นี่ครับผม legroom ผมเนี่ยสบายเลยครับท่านผู้ชมไม่ติดนะครับ headroom ผมเหลือๆนะครับผมบอกเลยว่า เข้ามานั่งแล้วไม่รู้สึกอึดอัดครับท่านผู้ชมตอบโจทย์นะครับไม่ไม่อึดอัดเพราะอะไรนี่ ด้านหลังก็จะมีแอร์ด้วยนะแอร์นี่ไหมแอร์ด้วย ประดับเท้าแขนช่องวางแก้วมานะครับตรงนี้ ครบเลยครบเลยนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่านะครับท่านผู้ชมที่กำลังหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่นะครับราคาไม่แรงนะครับ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Pajero สองจุดห้า GT นะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้เลยนะครับนะ ก่อนที่จะจบ รายการนี้นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม ไปทดลองขับรถดีกว่านะครับว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างจะเป็นอย่างไรเราไปทดลองขับรถกันไป ครับท่านผู้ชมอ่าเป็นไงล่ะ ผมพาท่านผู้ชมดูรถรอบคันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ทดลองขับรถนะครับ Mitsubishi นะครับ Pajero สองจุดห้า GT นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับคันนี้เป็นขับสี่นะครับมาด้วยแรงม้านะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าโอ้โห แรงแน่นอนไปเราไปทดลองขับเลยครับว่า อัตราเร่งของเขาจะดีขนาดไหน นี่ครับผมบอกเลยว่า ขอสะพานขอสะพานขอสะพาน นี่ครับโดนเลยครับ เป็นไงล่ะท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่า เอาง่ายว่าถึงจะเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ผมบอกเลยว่าช่วงล่างนะครับโคตรดีเลยเครื่องเกียร์นะครับดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมซื้อรถกับผมไปนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะทิ้งและก็ไม่ได้ดูแลหลังการขายท่านผู้ชมนะครับใครที่ออกรถกับผมไปนะครับผมรับประกันให้อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับอ่า เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมเรามาสรุปรวมๆเลยดีกว่าครับว่ารถคันนี้สภาพพร้อมใช้ขนาดไหนนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสีนะครับให้เต็มร้อยนะครับ เครื่องเกียร์นะครับให้เต็มร้อยนะครับช่วงล่างให้เต็มร้อยนะครับสรุปสั้นๆง่ายๆว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานนะครับใครที่สนใจนะครับรถ Mitsubishi นะครับ Pajero สองจุดห้า GT นะครับปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับรีบติดต่อเซลล์อาร์ตได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์อาร์ตอยู่ด้านล่างเลยก่อนที่จะจบคลิปนี้เดี๋ยวเราไปฟังราคากันนะครับว่าวันนี้ผมเอามาขายให้ท่านผู้ชมเท่าไหร่เราไปรับฟังราคากันดีกว่าไปครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมนะครับไปทดลองขับรถคันนี้มาแล้วนะครับผมบอกเลยว่านะครับ เห็น ล้อใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ โอ้โหผมบอกเลยว่านิ่มมากเลยครับเพราะว่ามัน สไตล์ออฟโรดนะครับวิ่งบนถนนนี่เสียงยางก็ไม่เข้าห้องโดยสารนะครับท่านผู้ชมนะเรามาฟังราคากันดีกว่านะครับว่า Mitsubishi Pajero สองจุดห้า GT สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเอ็ด เนี้ยผมจะขายท่านผู้ชมเท่าไหร่ตั้งใจฟังให้ดีนะครับผมขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทย้ำว่า สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทใครที่สนใจ Mitsubishi Pajero สองจุดห้า GT สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้รีบติดต่อเซลล์อาร์ตได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์อาร์ตนะอยู่ด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด นะครับหรือจะแอดไลน์เซลล์อาร์ตเลยก็ได้นะครับ วันนี้นะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคอยติดตามนะครับว่า คลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอท่านผู้ชมรับชมกันนะครับวันนี้เซลล์อาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ